นะครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับ เห็ดเผิ่งครับมันออกอยู่ ใต้ฮ่มไม้ครับพี่น้อง โอ้ดอกนี้ กำลังงามครับดอกนี้ครับ อืม อยู่ใต้กกไม้ครับ เห็ดเผิ่งกำลังออกกำลังงามพอดีครับกำลังพอแกงครับ เดี๋ยวเอา เอาเชื้อมันหน่อยครับอ่ะเพื่อมันจะได้ ออกดอกต่อไปนะครับเนาะ เอาเฉพาะดอกมันไปนะครับเนาะนี่โอ้งามครับพี่น้อง นะครับเก็บก่อนนะครับเนาะ พี่พี่น้องครับย่างไม่ครับ มาอีกดอกนะครับครับ นี่ครับ อีกหนึ่งดอกนะครับคู่กันเลยนะครับดอกนี้ดอกนี้ครับดอกน้อยครับ อ่าพ่อแกงครับตอนนี้ครับเนาะ ครับ ดอกนี้มันหน่อยเกินไปเขาก็บ่เอานะครับเนาะจงไว้ก่อนนะครับ ไปครับพี่น้องครับ นะ ย่างต่อนะครับย่างต่อเนาะ พี่น้องเพื่อจะได้อีกจักดอกสองดอกนะครับเนาะ